สบายดีสบายดีตอนสวยชมเจ้าพากันมาแบะตลาดนอยหนึ่งมาซื้อในเมือแกงน้อไม้ก็เลยแบะเสื้อนะทอดกลัวอยู่ตลาดอี่เด็ยสาวพันรวมพีชจะโทษพัชเนรรวมกับสาวพันกำลังซีเมืองแทบอยู่แล้วตลาดลักแปะชมเจ้าอันนี้ขี่เข้ามาในาเด้อทางตลาดมันจะเป็นน,นาทางคดขีดเลี้ยวครัวเข้ามา ซื้อเนี่ยมะแกงหน่อไม้แล้วก็ซื้อพักหน่อยหนึ่งสองมาบ้านแม่จุกเจ้าลูกเจ้าหายซื้อ,อยังเอลยลูกเจ้ากังไม่ใช่ไหมครับโลซามีซีโปร ขาไก่และสะักขากำนมแพ็คหนึ่งมาให้ลูกคจ้าบอได้เสื้อยังกำลังเดินทางมาง่าคก็หอดครึ่งทางทุกเจ้าภาก็หอดอาณาทางเขาวานดงบังดงบังจิมกีไปแต่เฮือนข่อยฮะเฮื่อนแม่ข่อยนี่ประมาณไร ไล่คร่าวๆบอกเกิรแล้วกับบลรุษดก็คือประมาณ126ห้าเจ2 7กิโลจากกิโลดออกมาก,กับประมาณ30นาทีปะแล้บอดดี้แวนนั่นแวนนี่นะ30นาทีไล่เสด็จเสดียเมียนกัสิไกล้ยอยู่ลายบ้านเติมเสร็จทางเลขทีเก้าแต่สวรรค์เขตอ่าบ้านไซเดนสวรรค์ แค่ผูใดกนะเคยมาสวรรค์นขีนแล้วก็ไฟก็นไนะไซเดนเหลาเบียดหักซีหมูนอกเส้นทางเล็กที่เกา้ามันสิตัดใส่กรับเส้นทางเล็กที่สิบสามใต้ใจะทางไปมาสะดวกสบายยามนี่ยามไข่หมดแดงเด้อโอ้ว่าแล้วก็คอยลืมบมดสื่อไข่หมดแดงสาวพันบ้านเมียนตเยิน ยังประทัดเห็ดกินอยู่เมื่อนานกนจะติดหนีติดหน,ดนีเมื่อนานจะก็ดกินอากาศวันนีน้วนาวป็นไดอากาศลมเย็นแล้วก็มีแดดนอนโอแห้งป็นไงพออยู่จะใส่เวลาขี่รถกับประมาณสามสิบเกือบสามสิบนาทีนี่แหละเพ่อนทางแล้วเพ่อนทางแล้วไกลเชือหอนเงินแล้ะ ยังอีประมาณสิบนาทีสิบแปดน,นาทีก็หอดล่ะแต่จริงนะขี่รถจักรมากก็ได้นะแต่ว่ามันลมแห้งก็เลยว่าขี่รถใหญ่ซะเพราะว่าข้ามเมืองกับลูกมสิเมื่องนดำเลยขี่รถจักรก็สบายไปอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าไปไวมาไวขี่รถจักรสบายสะดวกสบาย,บายอันนี้กบแพงวัดวัดรักสิบเก้าวัดป่าลักสิบเก้า ดูบางสิงกอวันนี้งดทางเวบัานเขากาดเอ่อบัตรเขากาดบัานเขากาดแล้วก็น้องโกมนจจลีดแล้วก็จึงบ้านขออเจ้าไายประมาณสี่หาบ้านแล้วก็หองบ้านขอเอทางเวบัานเครื่องต้องกาดกัไเเสร็ทางไปเซนโนอะไรส่เจ้าเส้นทางเลขที่เก้าศึกษามเบองน์นมนครแทนที่ประเท็นลาวห่กสี เห็นดอกเซนทังเลนจิ๊กเก้าเออเส้นทางเลขที่กเก้ากับเส้นทางเลนจิ๊ 19, กสามใกล้บ้านเขากาดมาแล้วกันเป็นนานบ้านน้องโกแต่ละบ้านสืบสือมาเลยเออสืบที่ไปที่มาเลยน,นี่น้องโกอันนี้ก็คือน,น้องโกบรรยากาศทางทาง,ทางให้เบิกลๆเล็กๆน้อย มื่อน,นี้เข้าบริเวรกินเฟิร์แซบดังคุณเจ้าเด้ออ่านเฟิร์แซบนี่ทางเลี้ยวขเขา,านี่เข้าบริเวรกินมืนอนี้ยเขาซื้อเมื่อแกงน้ำไม่อกินขึ้นยาแกงน้ำไม่เมื่อสูนอ่น้องแกงน้ำไม่อกินเอาน้ำไม่ถุงมาสองถงุงเจ้าแต่ซื้อมาเบิกน้ำไม่สดแม่ก่อนก่อนแค่มีน้ำไม่สดเอาน้ำไม่สดแกงทางเมื่อบ้านตะขอยนี้จเจริญได้สุดเจา้าสั้ ซัลอยน้ำก็มีใหญ่สุดในสวรรค์น,นเขตแล้วก็สวนซั์จะมีแล้วก็มีโรงงานยาสูบหงา์ถาญ่าสุดในประเทศลาวแล้วก็มีศูนบำบัดเออมีหลายอย่างเจ้าคือว่าเขตนะเศรษฐกิจพิเศษส,สวรรค์เซโนกติมะมาณนี้มีโรงงานหงจักลายไม่ออกไม่อ,อัอดก็มีแต่ว่าข้อมูอซื้อก็ยังมืซึ้ซแบบซ้่เก่า สับเก่านะไม้เขาว่าจันไรแบบการพัฒนาของบ้านข่อยนะมันยังสับเก่าประมูลซึกแบบนั่นค่าคลายก็ได้อยู่เล็กน้อเมียนยุคจะมีหงจ้างโครงงานมีซาไว้ดอกไว้น้ำสดสดสวนซัดแต่ว่าการพัฒนาแบบมันนี่อะมันนะมันสับเก่าใะเรื่พอรมูลซึกมันเป็นยังสัตว์อันนี้ค่ะสวนสวนสัตว์เก่ามีหนกกระจอกเท่งมีมีแสงหลายอย่างนะ แคมป์พาร์ที่มีอาหารมีคาสโ่คาเฟ่ดีๆด้ยเพ่นี่นาแบบหอแบบขึ้นไปรินนะนะเป็นหอแบบแคม์เออย่หนึ่ง็หอส้มดาวหอนังริมประมาณนั้นล่ะใเฉชอะเนื้อคนอะไรได้ที่เจ้าคือใส่มือคอยดีใส่มือวางดอกไม้ดอกไม้ซีบัวดี กระซ่าลอยน้ำกะลอยน้ำเจ้าใหญ่สุดในสวรรค์ตะเคีเด็กน้อยเด็กน้อยเมื่อแต่เมืองสวรรค์ตะเคียเซโนนี่ก็มาลอยหลิปที่นี่แหละขนาดซิมบิดานเนาะเบิ่งร์โลอนี่เนะ <oz S 2> านนะบ้านาจลีอันนี้ฮะอ่าบานาจลีใกล้กันกเจ้าซื้อบ้านกระตางกัน เห็นบอกรหลดบรรทุกก็จะแกะเครื่องไปเนื้อไปใต้แล้วจะแกขึ้นไปใต้แดงแผ่านเส้นทางเลนที่เด้าไปละอันนี้ทางเวเเ่ยบัรจลีอินสายมือนี่ยังอีกประมาณหนึ่งกิโลสองกิโลกระหอนบานแม่ไปละ กระซีสีเขียบ่ะใบใหญ่ๆอ่นนี้เป็นโรงงานนะสิ้าโรงงานน่ะนะโมเสีขาวบักใหญ่ๆแต่บ่ฮู้ว่าเป็นยังเพิ่นขึ้นอยู่ผิจการดูกันแล้วก็ต่อกันนี่หัวสีขาวๆนี่อันนี้ค่ะซูนบำบัดบำบัดคนติดยาบำบัดคนอย่างออกย่านะแล้วก็ต่อกันกับปั๊นซูนบำบัดนี่การรพโรงงานยาสูบองขา ผลงานยาสูบหนิกรย่างใหญ่เดี๋ยวจะโค่นเขตบ้านแล้วก็แเทลเซโนก็มาเห็นเบียร์อยู่นี่หลายสวรรค์เขาก็ออกมาเห็นเบียร์อยู่นี่เพราะว่าเป็นย่ายแต่สวรรค์ออกมาอยู่นี่นอกคอก็เห็นเบียร์อยู่นี่ตะกี้ครับปูอันนะ้สองคนกันแต่ว่านี้คู่เดิมเห็นเบียร์อยู่นี่จะหอนเงินแล้วจะหอนเงินแล้ว แม่ก็กันอยู่แคลนขางเลยคลิปเราเนี่ยนะอันนี้รบถรบรรทุกรถบรรทุกมาแต่ประเทศเพื่อนบ้านประเทศไทยเอามาส่งสินค้าเะจังหวัดยังไงเออมาแต่ใกล้ๆนีนักนพรพนมจังหวัดนครพนม่ จะว่าเงินเมย์อนเก่นค่ะจีน้อยลอยลีลาออกมาตั้งแต่ประฮัตประฮัตซุกเสาวจีดจัดโตจีคือถัาขึ้นเราได้ถูกจะดูกระออกมานอนน้ำกระสาวคนเราใหญ่ไรเอาสีีฟ้าอะไร เดียวนั่เปียกสองพอสองเมในยอยู่น้ำฝนทำเมกันอยู่น้ำู้อื่นมันบกาซอออกมาอัดยากมันคนละแบิดมีพยากภาคง,งูมยเนี่ยก็เลยให้ลูออกมาฝากกดไลค์กดคอมเมนต์่องมินินนนนเดิร์นเปิดห้างยู่วะอะไ แลน้องไ็เอ,อามันก็สูบชนจะได้เฮือนได้พอไม่เคยไอ้น้องบริสอยจัากิ๋นะเป็นอิ๋นเตอร์หอดเร็วหอดเร่สบายดีสบายดีทุกคนหอดเฮือนแม่ขอนเลยเด้อเปลี่ยนเสื้อและจุ่งเสื้อแขนยาวใส่ใส่แว่นตาใส่หมวกมันแดกก่อยพันอันนั้นเป็นคนแบบโต้โต้เป็นโต้ในตาน้ำเถิดแสงแดดแล้วกัน้ำตาไหลน้ำตาหย่ง มาหาเบิกหน่อไม้สมเจ้าสิสิแกงนหน่อไม้มาหาแนงน่งหน่อไม้อยู่ดิกอ,นอหน่อไม้ที่คอยเคยแกงกันแหละต่างแต่ว่าแม่คอยฟันหยอดมันออกม,มุดยังเหลือแต่กอมันก็เลยสิมาหาเบิก่าสิได้จากแง่งมาเบิกน้ำกัรเจ้าสิได้จากหน่อของแง่งนี่อยู่แง่งมันกะคือ,นอหน่อไม่มาสองธง มาเอเซ่แข็งบอกเอาสดๆบนี้เลยเอเซ่มาปั๊บย่อยมันห่อมันกับบุฟเฟ่ต์ที่ได้จักน่้อแอ่อันีแ่อ่ออี ออซนี้อ่าน้าอย่อสี้อานกเอาจรีักเอาหม่อนเลยจังสิไปปอกอยู่ผมใช่มีมันเด็ดนากลูกด้าวมักก็ใหย่ย่ามันคันค่ากบระตองหักเจ้าไอ้วิเด้อออแม่ก็ไอวิหัก้จเจ๊อด

กเไนงจ้าไวม่เจ้าหน่ก็จ้แยังตั้าม่เจ้าคือตาถิ่มเงินแม่บางหงนี่นีคเจ้าแต่กำไยหนึ่งเอาไปปอกเอาไปปลอกยูโหมีก่า้วเจ้าคือเคนขาอ้าวเคนขาะนไปโอ้ยไเก็บใส่ขู่กันด้อ จะใช้เอาไปปอกอย่ฮทำไมเลียน,นอกแกก็บอ,ออกว่าไมอือก็เอาลูกก็ได้หมดและเมื่อและปเทงิงห่

ได้แล้วพี่นา,นายเนี่ยใส่ให้พี่นี่าสนเจ้ากำที่สองปะมันแดดได้พอดีแกงไหมหนึ่งกระย,ยามันเมื่อปอกอยูโฮมซะแดดนี่ยจะเอาเมื่อก่อนนี่เด็กยี่มีแต่แดงมันปะเมื่อป,ปอกอยโฮมว่าอะไรแค่พี่เนี่ยจะพอแกงยู่บ้างหลังจากไปเอาหนางไม,ามา้ปอกได้ทัวร์หนึ่งคือ้็ทัวร์ห้ามหนึ่งละกัน นอไม่อหอยเสรตู้เย็นเมียนโตเป็นปอกมาละเป็นแนวนี้ถึงจะเป็นตะแก่งอยู่บ่ละเลยเกลือแก่คอยซื้อมาหน่อยหนึ่งะกะลังอ่ะนข้างหม้อขวอยสิต้มน้อไม้เแห่มหอยบมื่อเราคอยจังสีแกงแด้วสมเจ้าเด้อเดี๋ยวขยสิถ่ายบรรยากาศการแกงน้อไม้สู่กินสู่กันเบิ่งเอาไปเอามาแล้วก็เต็มหม้อสมเจ้าน้อไม่คอยเอามากระซองถงน้อไม้หาในกอแม่ขอยอีกเมื่อนี่หาเต็มหม้อเลยกำลังจืดจังสีแกงปลาบ้านน,นานๆ เจอที่คนมาปัญหาหรือีหน้าที่ขากินแกงนองมา,างเดี๋ยวจะเอาเงินกับบุกถึงพักค่ากับบุกมีได้ใส่พักคะแนย่งแข่งลพักคะแย่งแข่งกับบุมีก็าขึ้นว่าเฮือนแม่เขาพักคะาโปง่งมาเบิ่งเลยพักค่าโบบป่งซะโป่งหน่อยหนึ่งเซบ,บรไพักค่าใส่พักคะแย่งแข่งแ้วมึงกำลังแก่งจุง๊บจับเลยคอยเอาข่าวเบื่อเอามายังใส่เหิมะหอยเลย ผมมีขากระป๋องผมไปเอาขากละองมาขากละองหักตั้งแต่ทิดก่อนผมยังบไปซื้อพอที่ใส่หมากมาละกีนกน้ำผมเก็บมาตะเฮือนกำลังแกะเต้มหมอ้อหม้อไม่นี่ก็จืดจืดบ่จืดบจ่จักหิวละอืมฮากกางือสิจืดจิงซีมมั้งเละกำลังแกนไส้ไอะนะทิ์น้อยร้อยดีลากับไอ้ผมไปซื้อเป็ดเน,นื้อชูรสก็หมดผมมีแต่ชูรสใช่หมอกำลังสิฝอด ใช่เด็กสิบน้อยลอยลีลากับอ้าไปซื้อซูรรตหายชิเจาวี่ดิเอาเงินในใบแสนหนึ่งซื้อซูรถเครืองโลบอกลูกเดินดิเดเคืองโลหาหลอยกระลาแล้วให้ซื้อขนมคนละอันให้ชิบจามาเบิ่งคนละอันปะเจ็ดอันเขาซื้อขนมอันนี้ค่อยแยกเมียไดนนะค่อยหายล้วคนละสองอันสี่หกแปดแปดอันเด็กน้อย ใส่เด็กน้อยไปซื้อซื้อรถหพาว่าบอกให้ซื้อขนมคนละอันซื้อคนละสี่อ,อันเลยลวกวูกก็เห็ดเหลือเงินมาสี่สิบสองพันเงินแสนหนึ่งมืดไปอยหกสิบแปดพันจุ๊บเจ้าเป็กน้อยนี่น 30, สามสิบเอสามสิบสองพันซื้อขนมเมึนไปสามสิบพันเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเด็กจะเลี้ยงไวเนาะจุ๊บเจ้าเด็กน้อยกูมืึอนี่้ยงใส่งเงินแค่ไปหาเงินบริกรเพื่อตายขเขาเหรอ หมอน้ยอยเอาแล้วก็คอยเอาอัน้าเบือลงมันตีหมอนแล้วคอยแกงอ้อยนี่อยใส่นะน้ำตาลแล้วีนีเลยปุ้ยโบมากระดับน้ำกับโบเป็นอย่างแต่สำหรับการสน้ำตาลนะเบือ ุกเจก็จะเอาอะไรเลยลยเลยไปล้างเหี่ยห้อยนะไะไรก็เฮงะไดมันเสียนะอะไบก็สิบายอนี้ก็บใบมงเราจะสองมงยังเังบหมกินเขาทัพนี้กินเลยนะขนมไข่แต่เศร้าปุกก่อนนึ่ง่อมาพิ่สิแกงน้ำไม้คิดจะแซ่บอ่ะนามากุจ้ามากอสิปุุงกันเด้อวันนี้เด้อวันมีใครจับกล้องให้คอย กดปรุงใส่นะชูรถใส่น้ำตาลใส่ประเด็ดทน,น,ดเดดนทั้งนั่อเลยสมมติรนถ่ายคิดปัะขัดวักขัดตอนด้วยสุเจ้าเด้อบุ้งขากรอขากองมาหาแม่กับบริสุทธิ์ยังมาให้แม่จาดเอ้ยงเงินค่ำสับนีเตรจะได้นะสูชีวิตไปกัะ มึงบอ,อกพอ like sure สุปกอนจะสิฝึกอันานพักขยันแห่งลงฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สองมิดีเด้อสบายดีเนาะด้วยสบายดีเด้อสบายดีตอนบ่ายสองมามากินแกงหน่อไม่จนเจลแล้วและหนึ่งหมื่นไปตัแซ่บบอกกินกับอันา้ำพักสลัดอ่อนๆซึ่งมาไปตแซ่บปตดแซ่บมาลูงมามากินกันเลย มามาชมเจ้ากินกับทิพย์น้อยลอยลีลาสบายดีในแคบินยู่ดีสบายดีเด้อหอดเด้อลูกเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนพากันกินเน er. นนงินนะแกงน้ำไหมป้าเฮียเขาไม่เท่านี้คืออันวะหอดเดินทางเด้อหอดเด้ออ้าวเขาไเท่านี้คือแข็งค่ะหอน เอาจับลูกโอ้ชมจ้าเลยค่ะกล้องกับบอมี่สดงกินแกเข่าก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เน่อยเด้อให้ดหน่อยโอเควิดถ่ายให้ชมเจ้าเลยอ่อนะแม่สบายดีเนี่สบายดียงรเธอดียังไปใกล้ๆเนี